คุณผู้ชมครับเราพาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งประเด็นวันนี้ผมลงพื้นที่ไปถามพี่กาวาและคุณผู้ชมว่าเคยใช้บริการเรือไฟฟ้าที่คลองผดุงกรุงเกษมไหมครับ
ยังเลยแต่เห็นว่าตอนที่เขาเปิดตัวกันเนี่ยโหชาวบ้านก็บอกมันดีเหมือนกันนะมีประโยชน์เพราะบางคนก็ได้ใช้เดินทางได้สะดวกก็มีนะ
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วเรือนี้คุณผู้ชมครับได้ปิดบริการไปตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ล่าสุดคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นข่าวดีแล้วนะครับเพราะว่าทางกรุงเทพธนาคมนั้นเตรียมที่จะทดสอบเดินเรือไฟฟ้าแบบงดรับผู้โดยสารในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้นะครับและก่อนที่จะเปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบภายในเดือนมีนาคมนี้ครับ คุณผู้ชมครับหากเราย้อนกลับไปนะครับในช่วงประมาณวันที่ 6 มกราคมในปี 2566 ซึ่งตอนนั้นนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นก็ได้เข้ามาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครใหม่ๆนะครับก็ได้มีการกล่าวถึงการเดินเรือของคลองผดุงกรุงเกษมซึ่งได้หยุดเรือเดินเรือไปเนี่ยเมื่อช่วงเดือนกันยายนเมื่อปลายปีที่แล้ว ว่าที่ผ่านมานั้นเรือ โดยสารดังกล่าวนี้เนี่ยผู้โดยสารน้อยมากแต่ค่าจ้างเดินเรือนั้นยังคง มีอยู่มีค่าใช้จ่ายเดือนละประมาณ 2,400,000 บาทแต่กลับมีผู้ใช้บริการเพียงแค่ 14,000 คนต่อเดือนซึ่งจะมีการพิจารณากันต่อว่าจะทำต่อไปหรือไม่หรือว่าทำต่อแล้วจะคุ้มหรือเปล่าหรือว่าจะเอาเงินที่จ่ายทำอย่างอื่นจะคุ้มค่ากว่าหรือไม่แน่นอนคุณผู้ชมครับหลังจากที่คุณชัชชาติได้มีการให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้ออกไปก็ทำให้พี่น้องประชาชนรวมถึง ชาวโซเชียลต่างๆออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวางแล้วก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของทางนายชัชชาติสิทธิพันธ์ซึ่งต้องบอกว่า โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ดีอยู่แล้ว ที่เริ่มมาตั้งแต่อดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนก่อนนั่นก็คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันหากเราหยิบยกกรณีที่กรุงเทพมหานครเพิ่มงบประมาณการสัมมนาพาคนไปเที่ยว หลายสำนักงานเขตที่มีถึง 72 โครงการใน 26 เขตรวมวงเงินกว่า 111 ล้านบาทแล้วก็มีผู้ร้องเรียนต่อสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก่อนหน้านี้ซึ่งภายหลังนายชัชชาติอ้างว่าจะทำต่อแต่ต้องประเมินสถานการณ์ก่อนเพราะว่าค่าใช้จ่ายต่อหัวนั้นแพงมากนะครับยังต้องมีการประเมินทางเลือกอื่นว่าจะทำให้ราคาถูกลงหรือไม่ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าผมได้มีการลงพื้นที่ไปสำรวจที่บริเวณท่าเรือสถานีหัวลำโพงนะครับโอ้ต้องบอกว่าตอนนี้เรือนั้นถูกจอดทิ้งไว้หลายลำเลยพี่กาวาวครับแล้วก็อยู่ในสภาพที่ยังคงสมบูรณ์แบบทุกลำเลยนะครับ เรือนี้คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นเรือลำแรกของประเทศไทยที่เป็นเรือไฟฟ้าแบบ 100% ซึ่งกรุงเทพธนาคมนั้นก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการใช้พลังงานไฟฟ้าสำหรับการสัญจรทางน้ำคลองต่างๆทั่วกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งลักษณะความโดดเด่นของเรือลำดังกล่าวนี้ก็ต้องบอกว่าใช้เครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าจากประเทศเยอรมันนะครับซึ่งเป็นผู้นำเข้าการผลิตเครื่องยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของยุโรปแล้วก็มาใช้เป็นเรือโดยสารแล้วก็ท่องเที่ยวไปในทั่วโลกส่วนด้านความปลอดภัยแบตเตอรี่เรือนั้นใช้เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยสูงสามารถกันน้ำได้เมื่อแรงดันน้ำสูงขึ้นแบตเตอรี่นั้นจะตัดระบบและก็หากเกิดไฟฟ้ารั่วกระแสไฟนั้นจะไม่ส่งผลกระทบต่อ พี่น้องประชาชนนะครับแน่นอนหลังจากประเด็นนี้ถูกเผยแพร่ออกไปซึ่งก็มีการให้สัมภาษณ์ในส่วนของรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านก็บอกว่าล่าสุดทางสำนักการจราจรและก็ขนส่งได้มีการมอบหมายให้บริษัทกรุงเทพธนาคมจัดหาเอกชนเดินเรือรถไฟฟ้าคลองผดุงกรุงเกษมชั่วคราวอีก1ปีนะครับต่อปรับลดค่าจ้างเดินเรือจากเดือนละ 2,400,000 บาทเป็น 1,800,000 บาทต่อเดือนแล้วก็พร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นจากภาคเอกชนที่จะมีการสานต่อในรูปแบบเรือของการท่องเที่ยวขณะเดียวกันเรือคลองผดุงกรุงเกษมระยะที่2นั้นก็อย่างที่บอกผู้ชมไปว่าตอนนี้ยังคงปิดให้บริการแต่ว่าจะมีการทดสอบการเดินเรือวันที่ 21 กุมภาพันธ์แล้วก็จะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบเดือนมีนาคมนี้ครับ
คือถ้าของมันใช้แล้วมันเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนี่นะคะจะจอดให้มันเสียหายทำไมก็เอามาใช้ประโยชน์นะคะเอาล่ะก็นี่ก็เป็นเสียงสะท้อนหนึ่งของคนกรุงแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะได้กลับมาเปิดให้บริการในเดือนมีนาคมนะคะ
ใช่ ครับ ครับ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการเมืองกันบ้างหลังจากที่คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะคะได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติท่านก็มีความฝันหนึ่งนะคะที่อยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ด้วยการแก้ไขกฎหมายให้จบในครั้งเดียวเพราะอะไรก็เพราะว่ากฎหมายในประเทศไทยในบ้านเมืองเรานี่นะคะคือเหมือนกับว่าต่างคนเนี่ยต่างก็ถือกฎหมายกันคนละฉบับปัญหาก็เลยแก้ไม่จบเสียทีทีนี้ปรากฏว่าคุณพีรพันธ์ก็มีไอเดียนี้แล้วก็ท่านเนี่ยนะคะก็มีบุคคลที่ยกให้เป็นต้นแบบเพื่อเป็นแนวทางในการนำมาใช้กับบ้านเราด้วยส่วนจะเป็นใครนั้นติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ความฝันของนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคคืออยากเห็นบ้านเมืองไทยและชีวิตของคนไทยใช้ชีวิตได้อย่างสงบร่มเย็นแต่จะเป็นเช่นนั้นได้ก็ต้องมีกติการ่วมกันและกติกาที่ว่านั้นคือกฎหมายนั่นจึงทำให้นายพีรพันธ์ร่ำเรียนทางกฎหมายที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก่อนจะเรียนต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยทูเลนสหรัฐอเมริกาจนกลับมาเป็นผู้พิพากษาก่อนหันมาทำงานการเมืองอย่างเต็มตัวเพราะเห็นว่าสามารถทำประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองได้มากกว่าและจากการสัมผัสกับปัญหาของบ้านเมืองอย่างแท้จริงพบว่าการจะแก้เรื่องเรื่องหนึ่งได้ อาจเกี่ยวพันกับหลายหน่วยงานหลายกระทรวงที่ต่างก็มีกฎหมายบังคับใช้เป็นของตนเองคนละฉบับทำให้จะต้องแก้กฎหมายเหล่านี้อย่างสอดคล้องกันจึงจะสามารถแก้ปัญหาทุกเรื่องจบอย่างแท้จริงได้ และการทำให้ได้เช่นนี้ต้องได้ผู้นำมีความอดทนมุ่งมั่นที่จะทำเพื่อบ้านเมืองอย่างแท้จริงและบุคคลหนึ่งที่นายพีรพันธ์ยกให้เป็นต้นแบบในการทำงานก็คือนายลีกวนยูนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ที่เปลี่ยนเกาะเล็กๆในอาเซียนให้กลายเป็นประเทศแถวหน้าของภูมิภาคได้ภายในเวลาเพียงชั่วอายุคนเท่านั้นซึ่งนายลีกวนยูก็ใช้วิธีการแก้กฎหมายแบบร้อยเรียงทุกหน่วยงานเช่นเดียวกัน
ลีกวนยูเป็นนักกฎหมายครับเป็นทนายความ แล้วก็ เขามองปัญหาของประเทศเขาเนี่ยเป็นระบบ เขามองว่า เขาต้องการเห็นว่าประเทศเขาเป็นอย่างที่ผมพูด แต่เขาวางแผนเป็นระบบว่าเริ่มต้นปัญหาวันนี้คืออะไรวันที่ต่อไปจะเป็นอะไรยังไง นะครับแต่อันดับแรกเลยที่เขาทำ ก็คือเขาแก้ไขกฎหมายหมดเลย ซึ่งผมคิดว่าเป็นแนวทางที่ถูก กฎหมายมันก็เหมือนกติกาของบ้านเมือง เราอยู่ที่ไหนก็ต้องมีกฎกติกา เรามีความคิดดีเราอยากเห็นสังคมเป็นอย่างนั้นอยากเห็นสังคมเป็นอย่างนี้ เราอยากเห็นภาวะเศรษฐกิจที่ดีอยากเห็นคนทำมาค้าขายคล่อง แต่กฎหมายเป็นอุปสรรคหมด หลายอย่างยังไม่มีกฎหมายให้ทำได้หลายอย่างทำอะไรก็ต้องไปรอใบอนุญาต หลายอย่าง ที่วันนี้เจริญเติบโตเป็น SME เป็นทางด้านธุรกิจดิจิทัลกฎหมายตามทันไหมครับ ไม่ทันไม่ทันแล้วไปไหนครับ ต่อให้มีทีมเศรษฐกิจ10ทีมก็ทำไม่ได้ถ้ากฎหมายมันไม่เปิดช่อง เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ลีกวนยูทำวันนั้นคือปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่เป็นปัญหาอุปสรรคของการพัฒนาประเทศและการทำเศรษฐกิจทั้งหมดเลย
นายพีรพันธ์ในวันนี้ก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งถือเป็นโอกาสใกล้เคียงมากที่สุดในการเดินตามความฝัน จะเห็นบ้านเมืองของเราพัฒนาไปมากกว่าที่เป็นอยู่ ด้วยการปรับปรุงแก้ไขข้อกฎหมายที่ล้าหลัง ซึ่งฝันนี้เหลือเพียงการเข้ามาทำหน้าที่เป็นรัฐบาลบริหารประเทศเท่านั้น และอีกบุคคลสำคัญที่จะมาช่วยผลักดันความฝันนี้ของนายพีรพันธ์ได้ ก็คือพี่น้องประชาชนทุกคนผ่านการเลือกตั้งใหญ่ที่กำลังจะถึงในไม่ช้านี้